เป็นเรื่องที่สอง
นี่ใช่
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่สองที่เราได้มาเล่นคู่กันอีกรอบก็
อืม
แน่นอนว่ามัน ไม่ต้องจูนอินอะไรมากเพราะว่าผ่านงานกันมาแล้วก็1 ปีเนาะเหมือนเรื่องนี้ก็ครบรอบอีกปีหนึ่งพอดีก็ที่เรามา ได้ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งก็รู้สึกว่า สบายใจที่เป็นพี่บิ๊กครับเพราะว่า ก็สบายใจเพราะว่ารู้แบบว่าพี่บิ๊กเขาเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนเก่งแล้วก็ขยันมากๆก็เลย ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงครับสิ่งที่ปาร์คกังวลสุดก็คืออาจจะเป็นแบบใน part ของปาร์คเองที่แบบจะทำได้เต็มที่หรือเปล่า เพราะว่ามันยากยากสำหรับปาร์ค
อืม แต่พี่เชื่อว่าปาร์คทำได้นะเพราะว่าปาร์คตั้งใจมากรอบนี้แล้วก็เป็นบทที่เราเป็นบทใหม่ด้วยต่างจากเรื่องก่อนอย่างสิ้นเชิงเลยเหมือนกับแบบเราต้อง ทำกันบ้านกันใหม่จูนกันใหม่แต่ว่าด้วยความที่พื้นฐานเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วก็เลยคิดว่ามันปรับง่ายครับใช่ คิดว่าทำได้แน่นอนครับพวกเราสองคน
แล้วส่วนใหญ่เวิร์กช็อปทำอะไรกันบ้าง
เวิร์กช็อปส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ปูชุดความคิดใหม่ครับเพราะว่าเรื่องที่แล้วเราจะเล่นเป็น real ซะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นมีความแบบ เล่นไม่เยอะเล่นแบบเหมือนเล่นหนังเล่นธรรมชาติแต่เรื่องนี้ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์แฟนตาซีเนี่ยแบบข้าม
เป็นธรรมชาติ ใช่ครับ
warp มาอยู่ในอีก
อีกโลกหนึ่ง
โลกหนึ่งมีความโดนอ่านใจได้เพราะฉะนั้นระดับความ
อืม
real เนี่ยมันจะถูกลดทอนลงแล้วมันจะถูกเติมเต็มด้วยความ
เพิ่มมาด้วยแบบ
comedy ความแฟนตาซีเนอะบางทีแบบ คือบทเนี่ยแบบถึงเครื่องมากคือผมอยากพูดมากแบบ
พูดหน่อย
พูดอะไรจะแบบ
<laughs>
บทคือแบบ
สนุกอ่ะเออตอนอ่านบทที่เรา read through กันอ่ะคือสนุกมากตลกแบบคุยกัน
แบบเป็น feel ว่า ดูคุณสิ ดูดดื่มไวน์จนปากม่วงหมดแล้วนี่ feel นี้เลยพี่ชาวีเลย
<laughs> คุณชาวีเลย
อะไร
ละครเวทีหรือเปล่า
โอ้ feel ละครเวทีเลยก
เป็นแบบนั้นเลยใช่ครับสนุกมาก
็จะเห็นแบบปาร์คกับพี่บิ๊กในแสดงบทบาทที่มันแบบ
เป็นอีกเลเวลหนึ่ง เป็นอีกแบบหนึ่ง
exaggerate ขึ้นมีความแบบเล่นใหญ่ขึ้น
ใช่
ตัวละครเรื่องเนี้ยมันโตค่อนข้างโตกว่าเรื่องที่แล้วแล้วเราทำการบ้านยังไง
ส่วนตัวปาก็คือ ของปายังโชคดีที่ว่าร่างตัวอัปโปเนี่ยที่มาอยู่ใน ที่วามาอยู่โลกของภพทรเนี่ยเขายังมีความเป็นเด็กอยู่ก็แบบแล้ววุฒิภาวะเขาก็แบบใกล้เคียงกับปาร์คเนอะก็จะมีความแบบ
อืม
ดื้อๆซนๆเด็กๆหน่อยก็เลยอาจจะไม่ได้ยากมากครับสำหรับปาร์คแต่ว่าของพี่บิ๊กนี่อาจจะแบบ เปลี่ยนไปเยอะ
ต้องโตขึ้นเยอะมากจากพี่ก๊อตในเรื่องที่แล้วซึ่งเป็นหนุ่มวัยรุ่นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับจะต้องมาเป็นนักธุรกิจที่แบบฉลาดสุขุมซึ่งผมก็ต้องแบบ
ต้องโตขึ้นเยอะ
เข้าใจตัวละครอ่านตัวละครเยอะๆแล้วก็พยายามหา reference ดูว่าเราจะเป็นไปแบบไหนได้บ้างเราจะสร้างตัวละครเนี้ยให้โตขึ้นได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็ทำการบ้านเยอะมากๆ
เรากดดันไหมคะกับการที่มาทำงานกับดูมันดิด้วยซึ่งเป็นครั้งแรก
กดดันมากค่ะเพราะว่าทางดูมันดิก็คือเป็น production ที่ ภาพสวยนะแบบขึ้นชื่อแล้วภาพสวยคุณภาพดีแล้วผมก็รู้สึกว่าทางบทก็ดีคุณ
อืม คุณภาพดี อืม
ทาง Production House เนี่ยก็มีการผลิตมาตรฐานบรรทัดฐานของเขาเนี่ยคือสูงมาก bar standard เขาคือแบบ
อืม
สูงอย่างนี้เลย
ซึ่งมันทำให้เรากดดันแต่ว่าก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันแล้วก็รู้สึก่ว่าแต่พอมาทำมาร่วมงานแล้วอะครับเราถ่าย
ใช
pilot ไปแล้วเรามีการ workshop read through กันไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำงานด้วยง่ายมากแล้วก็สนุกมากๆทีมงานเขาตั้งใจเป็นระบบระเบียบแล้วก็พี่ป๊อปปี้อะไรเงี้ยตลกเงี้ยฮะพี่ทอมมี่เออ
อืม พี่ป๊อปปี้พี่ทอมมี่ก็คือแบบเปิดใจรับพวกเรามากๆพี่ๆทีมงานทุกคนเหมือนกันนะครับแบบ
ใช่ครับ อบอุ่นมาก
พี่ทำงานเบื้องหลังทุกคนก็คือแบบ ตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาให้เต็มที่แล้วก็พยายามทำให้บรรยากาศในกองเนี่ยคลึกคลืนแล้วก็ผ่านไปได้ให้
เออ
อย่างสำเร็จรู้เรื่องได้ดีที่สุดใช่ครับ
บรรยากาศในกองสนุก ไม่เครียดไม่เครียด
ถามน้องปาร์คมาดีกว่าด้วยความที่เราต้องเล่นเป็นสองตัว แล้วเราแบบเราสวิตช์ตัวเองยังไง
อืม กดปุ่มข้างหลัง
ตัวเองข้างหลัง
แล้วก็มา
มาถ่าย
แต่ก็
เปลี่ยน
ลา
เปลี่ยน
ตัวแล้วครับเงี้ย
โอ้ ก็ ข่าวเรื่อง Switch มันก็จะมีความ ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่าแบบซีนนี้แบบทางผู้กำกับเขาอยากได้ character ของตัวอาโปหรืออยากได้ตัวภพธรหรือแบบผสมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆผมจะเล่นแบบทั้งหมดเป็น3อัน
อืม
ก็คือร่างภพธรก็คือร่างเป็น feel แบบเล่น real ๆเหมือนเรื่องเก่าเลยแต่ว่ามีความแบบชีวิต ลำบากอะ
ชีวิตตากลม
ชีวิตตรากตรมมากๆอีกร่างหนึ่งร่างอาโปก็จะมีความแบบ มีความ fierce
อ่า
มีความแบบ ดุดันไม่เกรงใจใครใครมาด่าก็จะชี้หน้าอย่ามายุ่งกับ feel นี้
แต่มีความตลกอยู่นะเออตลกตะโปนี่ตลกอยู่
แต่มีความตลก อาโปนี่ตลกมากแต่ว่าเป็นตลกแบบดุๆน่ากลัวหน่อย
เออพยายามจะ fierce
เรียกราด
อ่า
แต่ส่วนเรื่องที่ร่าง ภพธรในร่างอาโปเนี่ยก็คือแบบ มีความตลก มากๆเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ดุแต่พยายามจะดุให้ได้
อืม
เวลาผมเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็คือพยายามคิดตลอดว่าเฮ้ย อันนี้คือดุ100หรือดุ50หรือดุ0เนอะนี่มันมี
อืม
step อยู่ว่าดุ100 ถึงดุ0ก็
เออ
จะสวิชไปสวิชมาครับตอนนี้ก็ค่อนข้างคงที่แล้วคุยกับทางผู้กำกับว่าแบบเขาชอบประมาณนี้นะเลเวล100ขอแบบนี้เลเวล50ขอแบบนี้เลเวล0ขอแบบนี้พอทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
ที่สำคัญผมรู้สึกว่าเราต้องคุยกับผู้กำกับดีๆเนาะแล้วเพื่อให้เห็นภาพเดียวกันว่าผู้กำกับต้องการอะไรอยากให้ character นี้เป็นแบบไหนแล้วเราก็ดีไซน์ของเราออกไปแล้วก็มาคุยกันว่าโอเคแบบนี้โอเคไหมเลเวลนี้ประมาณนี้โอเคไหมใช่ครับ
มาตอนนี้พี่โอซังก็คือมีปุ่มกดเลยว่าขอดุ100
เลเวลนี้
ขอดุ 50
มีเครื่องเลขมาบอกคราวนี้
ขอดุ0ได้ โอ้ยดุแบบ เอาไป นี่เล
เอาไปตบโต๊ะพังโต๊ะอะไรอย่างนี้เลย
ดูได้กว่านี้เหรอ โอ้ถ้าดูกว่านี้ผมพับไม่หมดเลยนะ
โดนแน่
ผมโดนด่า
โดนด่าแน่
อุ้ย
โอ้ย
ผมว่าน่าจะไหลมืออยู่ผมน่าจะรับไม่ไหว
เก็บไว้ดูในซีรีส์ดีกว่าเนาะ
แล้วถ้าเขาดูเราทำไง ในซีรีส์
ผมเป็นคนคุมอยู่ข้างหลังเองผมเป็นคนแบบ ดุกว่านี้ดุกว่านี้เป็นโป
นี่เป็นคนเสี้ยมผมมีคนเสี้ยมผมบอกว่า
ต้องดุกว่านี้
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
และ character เรา
character ผมจะเป็นสุขุมมากกว่าครับแล้วก็นิ่งๆเพราะว่าด้วยความที่มีความเป็นความสามารถอ่านใจคนได้เนาะเราจะเห็นอกเห็นใจคนเข้าใจคนอื่นมากขึ้นซึ่งเราก็ต้องเลยปกปิดความอ่อนไหวของตัวละครไว้ครับด้วยความแบบเป็นมาดนิ่งสุขุมเงียบอะไรอย่างเงี้ยครับ
วางมากจริงๆก็คือแบบ
วางมาก แต่จริงๆแล้วก็
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแรงมากแข็งแกร่งมาก
จริงก็
จริงๆก็ตัวแค่นี้
อย่างเรื่องนี้มันเป็นแฟนตาซีมากๆเลยอะว่า เหมือนเราต้องทำการบ้านเยอะมากเราทำการบ้านยังไง
แน่นอนครับว่าทางทำการบ้านก็ขอบคุณทางเตียตั้มก่อนนะครับที่
เดี๋ยวตาม
สอนคอยเวิร์กช็อปพวกเราเนอะมาตลอดว่าแบบ โอเคสิ่งที่พวกเรากำลังจะเจอเนี่ยมันจะ มากกว่าปกติเขาก็มีการสอนแบบเทคนิคต่างๆที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนก็คือขอบคุณทางเตียตั้มมากๆครับ
อืม ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนอะพวกเราก็ต้องไปศึกษามาเพิ่มอย่าง ทางพี่โปรดิวเซอร์ของทางเรื่องนี้ก็มาบอกผมว่าแบบเขามีภาพในหัวคร่าวๆเป็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแบบอย่างเรื่อง บุพเพสันนิวาสก็ให้ผมไปทำการบ้านโดยการไปดูมาว่าแบบ เรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยเขาแบ่ง character ไงให้ชัดเจนแบบพี่เบลล่าก็คือเล่นแบบ ชัดเจนมากๆว่าเอ้ยอันนี้อีกร่างหนึ่งอันนี้อีกร่างหนึ่งก็คือเป็นการบ้านที่แบบไม่ใช่แค่การอ่านบทแล้วกันแต่ว่าเป็นการ observe ด้วย
อืม
แต่เรื่องนี้จะมีซีเรียสกับสิ่งแวดล้อม
โอ้ย คือ
ประมาณหนึ่งไหม
ประมาณหนึ่งเลย
ประมาณหนึ่งอ่ะไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามีแน่นอนมีประมาณหนึ่งเลยให้ดูครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็มีความคาดหวังอยู่
ใช่ครับมีความคาดหวังมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ คือผมพูดจริงๆว่าตัดไฟคือสวยมากแบบ เราใช้เวลาถ่ายทำกันเนี่ยหนึ่งซีนแบบ1 ชั่วโมงอ่ะ
จัดไฟไปแล้ว50 นาที
ใช่ไม่ใช่เพราะว่าไฟที่พี่เขาจัดเนี่ยมันแบบมันยากมากแบบ
สวยคืออยากให้รู้ว่าคุณภาพของภาพที่จะได้ดูเนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้จริงๆคิดมาแล้วครับ
เขาคิดทุกรายละเอียดจริงๆ
อยากให้เล่าปมนิดนึงเราจะไปเจอว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีปมอะไรที่เราต้องเจอให้เป็นแฟนเตรียมใจ
อย่างแรกเลยที่เห็นไปในไพลอตแล้ว
อ่ะ
ก็คือ ยายอี้
ไออี้
ที่มีสร้อย amethyst
อ่า
ที่เขาก็ให้ตัว สร้อยคอ amethyst ผมมาคนอี้เนี่ยก็มีสร้อยข้อมือ amethyst อีกกำไลข้อมือก็เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อืม ทำไมถึงมีสร้อยสองเส้นอ่า
แล้วกลับมาก็พูดเลยว่ากลิ่นน้ำหอมเดิมเลยนะครับเนี่ยอุ้ย
อ่า
จุดประสงค์เขาไม่ดีไอ้คนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็น
ไอ้คนอยู่ไหนเนี่ยไอ้คนนู้นจุดประสงค์ไม่ดี
ไปแล้วอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมึงอะ
อันนี้ก็เป็นปมแรกเนอะ
ครับ
ปมที่สองก็คืออ้าว ปมของเขาแล้วใต้ล่ายังไงเนี่ย ตัวอาโปกับใต้ล่านี่พบพรกับใต้ล่า
เป็นสนิทสนมกัน แล้วก็เราก็เห็นว่าเขาแบบสบายใจมากกว่าตอนอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาดูสนิทใจดูเป็นตัวเองมากกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย โห ความสัมพันธ์นี้ยังไงแล้วก็มีความหึงหวงขึ้นมาเบา
ปากบอกว่าไม่ชอบแต่ว่า ห่วง
ๆแต่ห่วงเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เพื่อธุรกิจแหละเพื่อธุรกิจแหละ
แล้วก็ยังมี แล้วก็มีปมแบบไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยก็คือตัวคุณพ่อเนอะ
อืม
ตัวคุณพ่อเนี่ยที่จริงอ่ะคุณพ่อเขามีพลัง มากกว่าตัวพี่สุริยะ
คุณจักรวาล
คุณจักรวาลคุณชายจักรวาลเนี่ยมีพลังแบบ แค่แตะผ่านเสื้อเนี่ยก็อ่านได้แล้วว่าคนเนี้ยคิดอะไรอยู่ก็คือ แล้วผมมาต้อง ตัวอาโปเองอะต้องทำไงก็ได้ให้แบบคุณพ่อไม่รู้ว่าแบบ
จับไม่ได้
จับไม่ได้อย่างแบบคุณพ่อ
ว่าเป็นตัวปลอม
แล้วคุณพ่อก็ชอบเดี๋ยวเกินแอบมาหลอกจับนู่นนี่นั่นผมก็ต้อง อย่างซ้าย The Matrix เลยเป็น feel หลบกระสุน
เหมือนรู้ว่าตัวเอง
แล้วปมเยอะขนาดนี้แล้วจะมีความหวานให้แฟนๆดูไหม
โอ้ย
โอ้ยใน pilot ก็เห็นแล้วไหมครับว่าหวานขนาดไหน
เฮ้ย มันก็เป็นหวานใหม่ๆนะหวานแบบที่ไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าเขาอ่านใจได้
ครับ แล้วก็เป็นความน่ารักของเขาเพราะในใจเขาคือโอ๊ย จูบเองเหรอขออีกทีได้ไหมคือมีความแบบ กรี๊ดอยู่ภายในครับน่ารัก
คือตอนในซีรีส์ในถ้าหลับมันเมาไม่ได้ตั้งใจ
แน่
ไม่ได้ตั้งใจ
แน่
เป็นแบบความคิดของคนเมานะ
แล้วจะมีสิ่งอื่นๆอีกไหมครับความหวาน
โอ้ยแน่นอนครับ
ต้องมีอยู่แล้วครับต้องมีอยู่แล้ว
10 เต็ม 10 100 เต็ม 100 ล้านเต็มล้านเท่านั้น
เฮ้ยโห
ฝากนิดนึงว่าเราจะได้ดูตอนไหนหรือฝากแฟน
บอกได้ไหมี
สำหรับซีร ส์ Me and Who ตัวโปตัวปลอมนะครับจะ on air ประมาณ Q3 ปีนี้เนอะ
Q3 ครับ
เรื่องระยะเวลานี่ยัง บอกไม่ได้แค่ว่าบอกได้แค่ว่าปีนี้นะครับปีนี้แน่ๆแต่ว่าเดือนนี้อาจจะยังแบบไม่แน่ชัดก็เลยยังอาจจะพูดออกไปไม่ได้แต่ว่า
บอกไม่ใช่
ปีนี้แน่ๆครับ
ฝากติดตามได้ครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ในกองด้วยแล้วก็ น่าจะมีตัวอย่างออกมาให้ดูเพิ่มนะฮะฝากติด่ตามดูไปยาวๆแล้วเดี๋ยวสิ้นปี
ใช
Q3
ใช่
เรามาเจอกัน
แล้วระหว่างถ่ายทำเราก็มีคอนเทนต์คู่ลง TikTok ลง IG ของพวกเราอยู่แล้วไงก็ฝากติดตามด้วยใช่เพราะผมก็ถ่ายกันทุกวันอยู่แล้ว
ฝากติดตามได้ครับ IG อะไรครับ
IG ATD Park ครับเย
บิ๊กธนาก้รครับ นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ